สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากที่สาวกบไปได้ถ่ายคลิปมาโดดแล้วเด้อจ้าสาวมื้อนี้สาวกบสิพาพี่น้อง มาขุดมันแซงเด้อจ้า นี่เด้อจ้าเคลียร์มัน
แม่
ครับ
มดแดง
กัดตาแม่เราหนึ่ง
อันมดห่างห่าง
แม่เสียงไม่นอนมาปะ
ได้ห่างมันแม่
ห้างไม่หอดหมดเดียว
มันได้ห่างมัน
แม่เห็นแล้ว นึงนี่แม่ได้หัวหนึ่งแล้วมัน เห็นหัวแล้วพี่น้องเห็นหัวแล้ว นี่จ้านี่จ้า เห็นหัวมันแล้วพี่น้อง โอ้ยมด เสียมกับพวกเขาละ มันบาดเบิดละบน <laughs> สวยงาม ได้แล้วค่ะพี่น้อง หัวแรกแหกมัน เห็นหัวแล้วพี่น้อง แล้วกบสับหัวมันละ
แม่ไม่ต้องทายให้แบบ
มันทายยากแหม่มันอยู่นี่หมอง
บ่แม่น
กล้องคือประไทยแม่ วันนี้น้องกล้องก็มาได้จ้าแต่ว่าบ่ใคร วิดีโอให้แม่เลย ได้แล้วจ้าหนึ่งหัว
ถ่ายแบบนี้มันแบบ
หัวที่สองค่ะนี่
แม่เปิดไปเลย เปิดถ่ายไปเลย แม่ไม่ต้องปิดไงถ่ายยาว
อุ้ย มีดที่ใส่ก่อน
ๆบ่ต้องตัดต่อถ่ายไปยาวๆเลย
นี่จ้า พอหัวอีกแล้วจ้าพี่น้องนี่ค่ะ ดินท่ามเหนียวเหนียวได้จ้า ได้แล้วค่ะ ได้แล้วจ้า หัวมันใหญ่ปานใดเด้อค่ะแต่ว่าอันติ่งใหญ่ๆเนาะ แต่ว่าหัวมันใหญ่ ขุดไปน้ำแหนงมันได้จ้ะ โอ้นี่ค่ะพี่น้องอีกหัวหนึ่งเฮ้ยไก่ จ้า ไปละ ครับ
แม่กินบ่
อันอ้อมอันอยู่อันกัดอยู่รถนะ อยู่รถไปกินไป อยู่รถซ้ำหรอก เว้ย
มันมีหนังบ่
หึ
มีหนังบ่
นั่นไง
อ๋อ
โอ้ยแม่ได้ซับเหมือนกัน
มันกันได้ก็สิได้ อันนั้น
นี่ได้ละโอ้ กล้องแม่สิล่ม
แม่มีหยังกินบ่
อยู่รถยังไง
ตึงมัน
ยิงใส่ โอ้บัวไว้ให้เก็บปีน่ะ ดี เอาได้แต่หัวหน่อยๆเว้ย
มันต้องละความพยายาม
ก็ต้องละความพยายามน้องกองว่าพี่น้อง อ้าวเตียนมันตีนคนอยู่หันได้เฮียมแต่ใส่ มันเขี้ยมันบ่ล่ะ คนไปทุกทีเลย
น้ำผู้ใด
พญาใส่ พญาใส่ไอ้พญาตก
เสียงก็ขึ้น
มาละ ไม่เห็นหรอก โอ้ยหัวหน่อยละ หัวเล็กๆเอง
ไม่กินดิบแต่บ่
ไม่ขั้นคอ
ไม่กินไม่กิน
โอ้ยจะขิมนะ
แล้วมันบ้า
กินได้ทุกอย่าง ได้ไปเก็บเห็ดแล้วยังกินดิบ
ดี
น้อยพอด
ไป
บ่เอา มาหน่อย อันนี้เกิดอีกนะ
แม่ตอนไหนเขาจะได้กินข้าว
อ่ะนี่หัวนี่ใหญ่ละ
แม่ตอนไหนเขาจะได้กินข้าว
ได้ยังก็
กินข้าว โอ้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 
กินข้าวไปกินแม่เขาอยู่รถยังไง
มันไม่เห็นพอเลย แม่กล้าบอกออกกล่องปะ ฮะ
แม่กำลังตั้งใจ อุ้ย หักอยู่ค่ะ หักอยู่ค่ะ เสียแม่ซับอ่ะ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว นอนลองงองอยู่ มันแซงนี่พี่ มากออกนะมัน ว้ายมันแตกอีกแล้ว ข้างๆ หากไม้นี่นะ ตายแล้วขาแม่ ยังได้สิเอาได้ละกล่อง ให้เบิ่งเดือดละ หากไม้บางไงนะ เดี๋ยวให้พี่น้องมึงนำกันอุ้ยตาย ขาหลุดแล้วพี่จ้าพี่น้อง อันนี้หากไม้บางไงนะ มาออกอยู่ข้างยังสิ ได้จากหัวมัน เบิ่งจ้าพี่น้อง หัก ยังอีกอยู่ค่ะคุณ เอ๊ะยังอีกอยู่เอาบ่ได้มันหนีบหนีบอยู่
เดือนนี้ยังเนี่ย
เดือนนี้ล่ะปีที่แล้ว เดือนนี้ปีที่แล้ว
ยังได้ยินเสียงปะ
จ้าน่ารัก
ได้เขาอีบนหลายหลาย หัวเนี่ย ไปโทรบอกว่าไปเขียนกล้วยให้แม่
โทษก็โทษทำไม
โทรศัพท์
พี่น้องพอแล้วจ้า หัวบักใหญ่ สาวนนท์ สาวกูเปิดแห้งขุดละ ป้า ด อ้ายเฮ็ดบาทแล้วสัว
บาทที่แรกใส่ล่ะ
ทางไต่
โอ้
ป้าดพี่น้อง เก่งมากเลยนนทยา เบิ่งเบิ่งพี่น้องหัวเดียวอิ่มจุกแอกแอก มันมักนอนคูรูอยู่นำอันนี้เลย เอาแขวงเขาปิดไปได้ไหม
มันสิอยู่เลาะนี่บัดนี้
นี่เลยจ้าพี่น้องผลงานสาวกบมื้อนี้ ขุดมันมาสูบอันน้ำออกจากเขาเด้อค่ะ ขุดมันพร้อม คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก็ได้จ้ะหลังจากที่ไปพ้อกันโดนนะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าได้จ้าฝากติดตามสาวกบพาลุยแหลงน้ำแน่ เมื่อนี้ค่ำเราจ้าสิกลับบ้านแล้วขอลาไปก่อนได้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า